I wanna test the game เกมที่ทุกคนนั้นขอมากันเหลือเกินนะ พี่ฮะจัดให้หน่อยฮะ พี่ฮะจัดให้หน่อยฮะ ต้องบอกเลยว่าคนที่มาขอเกมช่องพี่เลยนะผมปกติเนี่ยจะขอกันมานะผมไม่ว่าจะเกมเก่าเกมใหม่เกมผีเกมไหนตูจัดให้ได้หมดนะแต่มีสองแนวที่ตูไม่ค่อยถนัดที่สุดเลยก็คือเกมยิงปืนครับผมกับเกมแนว obby ครับผมโอ้ยสองแนวนี้ไม่ได้จริงอะพี่ไม่ค่อยถนัดเกมแนวนี้ก็เลยไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่นะผมแต่ในเมื่อขอกันมาเยอะก็เดี๋ยวจัดให้ครับผมทุกคนแต่ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้ตูยังไม่ทันเริ่มตูก็หัวร้อนแล้วฮะเพราะอะไรรู้ไหมตูลืมอัดคลิปโอ้ย ไปถึงบอสแล้วไปถึงหน้าห้องบอสแล้วเอ๊แปลกใจสงสัยตัวเองว่าได้อัดคลิปหรือเปล่าพอเปิดมาดู ตูได้กดออกเข้าใหม่เลย โอ้โห ไม่ได้อัดคลิปอยู่ดีๆไปถึงหน้าบอสคนก็จะงงกันใช่ไหมล่ะทุกคนโอเคครับผมพูดกันมายาวนานแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผมเอาเรา retry แบบเริ่มใหม่ให้ดูเลยครับผมทุกคนด่านแรกเลยสดๆอันนี้กระโดดนะกระโดดเฉียงแล้วก็กระโดดวน ขอเข้าสู่โหมดจริงจัง อ่ะรอดเว้ยเฮ้ยตูไม่ตายได้ไงวะ <laughs> รอบแรกตายอย่างเยอะเฮ้ยก็รอบแรกอะเนาะใช่ไหมแต่พี่ไม่ถนัดเกม obby จริงๆอะถ้าใครติดตามมานานจะรู้เคยไลฟ์สดตอนนั้นอะเล่น obby เกมหนีตำรวจยังไม่ได้เลยอะ เอาดิเอาดิตูรอดว่ะ นี่นี่ไออะไรนี่นี่มันร้องมันร้องอะไรนะลืม นี่ไงไอตัวนี้อย่าให้มันร้องมันร้องนานฮะถ้าเจอมันร้องนานกูตูรอดอีกแล้วว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยกลับมารอบนี้ เฮ้ยโอ้โหแต่ไม่ได้ดูรอบแรกรอบแรกตายเยอะไงก็อันนั้นเล่นไม่เป็นเลยฮะมาใหม่ยังไม่รู้กับดักคืออะไร ดีเดี๋ยวเราเอาโซไปด้วยเราจะไปอัพปืนนะฮะ ผ่านแล้วจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้โม้นะ <laughs> ผ่านแล้วจริงๆอัพปืนไปรอบนึงแล้วด้วย เดี๋ยวให้ดูว่าว่าจะอัพอีกรอบนึงแล้วมันต้องเต็ม แต่ถ้าโซหายไม่ได้นะโซหายต้องเก็บใหม่ ตรงนี้แหละ โอ้ ตัวว่าแล้วตัวไม่ชอบตรงนี้เลยว่ะ เอาดีๆ อยู่นานก็ไม่ได้ โอ้ยรอดเว้ยโอ้โหทีเดียวเป็นไงอะ ชวับเออ เออเอาดิ ตรงนี้สี่ครั้งสี่ครั้งบึ้ม หนึ่ง นับชัวร์ๆสอง สาม สี่ speed boost บู <laughs> รอดเว้ยเฮ้ยไม่ตุยว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยกลับมาอีกรอบ โหก็เป็นงานเลยว่ะ โอ้โห พอดี ต้องเข้าสู่โหมดจริงจังฮะ ขอเงียบ ไม่ขอบ่นเยอะปกติเราจะบ่นเยอะใช่ไหมล่ะ อือตกเกือบโดนแล้วตกเกือบโดนแล้ว โอ้ยตัวนี้ยังไม่ชอบเลย นี่ปิ้วเหรอปิ้วเหรอปิ้วเหรอ เอาวะเอาวะปามี่ แต่กำแพงเนี้ยกำแพงเนี้ยอาจจะอาอาจจะโดน ขอสักทีสองทีได้ไหม อย่าเยอะเลยไอ้กำแพงไฟเนี่ยตูไม่ชอบเรายิงเช็คได้นะทุกคนยิงเช็คได้นะ เห็นไหมแต่แรกๆเนี่ยไม่ต้องเช็คหรอกแต่ยิงให้ดูว่ามันเช็คได้จริงๆเงี้ย เฮ้ยพอมารอบนี้มันเป็นงานว่ะปะพี่มันเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย อย่าว่าตัวเก่งนะตัวฟุก <laughs> อย่าว่าตัวเก่งตัวฟุก โอ้รอบแรกตายอย่างเยอะที่ไม่ได้อัดอ่ะ เอารอดเว้ยโอ้โห โอ้มาถึงตรงนี้ก็จบแล้วครับผมเอาเรียบร้อยฮะบอกเลย ทำไมโดนแผ่นป้ายทับ <laughs> เออแผ่นป้ายมันทับได้นะอย่าไปเดินใกล้อย่าไปเดินใกล้นะพี่เคยโดนมาแล้วไอ้ป้ายมันหล่นทับอ่ะ อ๋อเรียบร้อย save ว่ะวู้ ได้อัพปืนอีกรอบมาดิมาดิตัวอยู่อัพปืนอ่ะโอ้โหตายทีเดียวอ่ะตัวถึงห้องบอสเลยอ่ะโอ้โห มันไอ้นี่ครับผม สู้ไม่ได้จริงๆมันสู้ยาก เพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆ ถูกว่าไม่ตายตรงนี้ตายเพราะห้องบอสแน่เลย อุ้ยวันนี้โอ้โหมันเอาเรื่องว่ะกลับมาอีกรอบว่ะทุกคน อันนี้เอาไปเก็บโซถ้าอัพปืนครับผมให้ปืนมันแรงขึ้น ไว้ใช้เล่นรอบต่อๆไปได้ จริงๆจะสู้กับบอสโดยไม่อัพปืนมันก็ได้นะคิดว่า <laughs> แต่มันก็ มันจะนานใช่ไหมล่ะ เออ ไม่ได้ครับผมเราต้องมาสู้กับบอสแบบเฉิดฉาย เอาละฮะ นี่ร้าน shop อยู่นี่เลยครับผม มา เอาละแล้วอย่าไปยิงไอ้คนยืนอยู่นะ ยืนอยู่นี่โซหายเลยนะบอกไว้ก่อนลองมาหมดแล้ว เอาละอัปเกรดรุ่นสามครับผมโอเควู้แม็กครับผมมันน่าจะให้ซื้ออาวุธอื่นได้เนาะแบบไปสู้กับบอสอะแต่มันไม่ได้เลยครับผมแต่ละอย่าง แต่ก็ไม่เป็นไรปืนอย่างเดียวก็ได้ โอเคอย่ามองเยอะเดี๋ยวสอย <laughs> อย่าไปยิงมันนะโซหายนะบอกไว้ก่อน เอาละฮะทุกคน พี่มาถึงห้องบอสและกำลังดูบอสตีเลยโอ้โห คือยังสู้ไม่ผ่านนะฮะบอกเลยสู้บอสยังไม่ผ่านครับผมแต่แม่มันนึกในใจอ้าวโหตูไม่ได้อัดคลิปคิดดิถ้าตูผ่านบอสแล้วตูไม่ได้อัดคลิปจะรู้สึกยังไงความรู้สึกหนักกว่านี้อีกครับผม ดีแล้วยังสู้ไม่ผ่านมา บอสตูตายไปหนึ่ง ตูตายไปหนึ่ง คราวนี้แหละบอส เอาดิเอาดิไอ้อันนี้กันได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 ้ นี่เวลามัน uppercut มาฮะ ตูสอน uppercut มันยิงโซนิกมาใส่มาเริ่มใหม่ครับผม ตายตัวที่เท่าไหร่ละสองแล้วมั้ง ต้องนับไหมเนี่ย <laughs> ตูต้องนับไปเดียวว่าตายกี่ตัวเนี่ย ตัวที่สองฮะ ตายไปสองละ เนี่ยไม่รู้เวลามันไอ้ Tiger Kick กับ uppercut เนี่ยมันยังไง เนี่ยตูไม่รู้ละตูเอ้ยมันจะมา โอ้โหกระโดดผิดเองว่า เอาวะ เอาให้มันรอด ทำไมตีบอสมันยากจังวะ uppercut โอ้ยโหตูคิดว่ามัน uppercut เสียผมเฮ้ยเดาไม่ถูกว่ามันจะ uppercut หรือมันจะจะไอกระโดด kick <laughs> ตายสี่แล้วครับผม มาดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาดิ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 นี่ตัวรัวตัวรัวเป็นไงอะตัวรัว เออ Tiger Kick ไปดิ โอ้ยโอ้ยเกือบโดนแล้ว เดือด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 ถ้ามันยาวไปเขาจะขอตัดนะฮะ สู้กับบอสน่าจะหลายรอบแน่ไม่มีทางอือหือ อันนี้ได้อันนี้ได้ไอแต่ถ้ามันมาข้างล่างนี่สิไอตัวเนี้ยไอหัวไปเนี้ยโอ้ยไม่มาเว้ยมันไม่ปล่อยเว้ยไม่ปล่อย เอาละฮะ <laughs> ตัวกดยิบกะไอคลิกตลอดเวลาเลยอะ คือมันไม่ได้จริงๆอะ มาดิ ว้าย วู้ มาดิ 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 เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยเรียบร้อยฉากแบบนี้ มาดิมาดิมาดิตูเป็นงานนะเว้ย โอ้อะไรวะ อะไรของมันวะโอ้โห โคตรเบื่อเลยวะ <laughs> ไม่คือคือรู้นะว่ามันจะออกยังไงอ่ะตอนนั้นไม่ผ่านไงเล่นรอบแรกมาก็ไม่ผ่านนะกลับไปอีกรอบก็ไม่ผ่าน รอบนี้อัดคลิปชัวร์ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วไม่อัดคลิปอีกตูไม่รู้จะพูดไงแล้วนะแต่ตูเช็คดีแล้วนะ ไอ้ท่าแบบนี้ไม่เท่าไหร่อะบอกเลยแต่จะกดจนนิ้วล็อก ถ้านิ้วล็อกเมื่อไหร่คือแป๊กเลยนะ มาดิรัวๆมาดิ รัวๆมาดิตัวยังไม่ได้เอาจริงนะบอสถ้าตัวจริงตัวจะเงียบกว่านี้นะบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนตัวจริงตัวยังเงียบกว่านี้นะ มาดิมาดิ มาดิมา ตัวจะเริ่มเอาจริงกันนะบอส ตูจะเริ่มเอาจริงแล้วนะ มาดิ โซตู โซโอ้โหท่านี้ไม่ชอบ ตูว่าแล้วไง มา มาดิ มาดิ รัวมันดิ ก็รัวมาดิก็รัวมาดิ ก็รัวมาดิก็รัวมาดิวอต จะยิงอีกนานไหมเนี่ยจะยิงอีกนานไหมเนี่ยโอ้โห โอ้รู้ทั้งรู้ว่ามัน มันหลบไม่ได้จริงว่ะโอ้โหขนาดเริ่มจริงจังแล้วนะเริ่มเงียบแล้วนะ มันยังไม่ได้เลยอ่ะทุกคน สู้ยากชิบเป่งเลยว่ะบอสอ่ะ
อาจารย์ตัวเอง
นี่ไงตัวพูดไปด้วยรู้จังหวะไปด้วยไทเกอร์กระโดดกระโดดยิงดี กระโดดสองจังหวะปุ๊บมันขึ้นมาพอดีโอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียว เรียบร้อย เรียบร้อย เอาละเอาละท่านี้ทำไงกันกัน กัน เอ้ามันไม่ให้กันเหรอ อะไรวะโอ้มันให้ทำยังไงอะนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่นี่จังหวะมันได้ เออเอออีกทีเดียว เออเออ เออ โอ้โห โอ้มันเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านแล้วดิจะพอจะผ่านเดี๋ยวผ่านก็ เนี่ยพอมาแนวเนี้ย ต้องมีอะไรให้มัน พลาดตลอดเลยว่า มันก็ไม่ได้ผ่านยากขนาดนั้นปะวะเออทำไมต้องมาพลาดอะไรแบบกระจอกกระแจก <laughs> เฮ้ยตูเหนื่อยนะเนี่ยตูเหนื่อยกว่าเล่นเกมโดอีก เออดอวิ่งร้อยชั้นยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลยไอ้นี่กี่ชั้นเองเนี่ยกี่ด่านเองเนี่ยไม่ตูเหนื่อยจังเลย มาดิ อันนี้มันให้ยิงใช่ไหม เพราะมันกันไม่ได้ลองกันแล้วมันไม่ได้ต้องยิงใช่ไหม โอ้ยใช่ว่ะ เรียบร้อยว้าวโอ้จบสักทีไว้ โอ้ นี่ซ้ำซ้ำมันต้องซ้ำไอ้คนอย่างเงี้ยมันต้องซ้ำเอามันอยู่เหรอเอามันอยู่เหรอ เปิดบอสหรือยังวะอย่าบอกนะมีอีกอย่าบอกนะมาแกล้งตัวอีกโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ตูไม่เล่นแล้วเกมเนี้ยเอาจริงๆตูเหนื่อยแล้วนะ โอ้โห congratulation ครับผมโอ้เอาละฮะในปาร์บี้ทำได้ว่ะทุกคน นี่โลกหนึ่งเองเหรอเพิ่งโลกหนึ่งโอ้โหตูตายไปกี่ตัวแล้วเนี่ย สิบเอ็ดตัวโอ้โหตายกับด่านไปแค่หนึ่งครับผมตายกับบอสไปสิบตัวบ้าหรือเปล่าไอ้ชายคนนี้ตายไปสิบเลยเหรอวะโอ้โห ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมเกมเงี้ยแบบนี้ไม่ต้องมาขอพี่แล้วนะ <laughs> อย่างที่พี่บอกพี่เล่นไม่เก่งจริงๆฮะพวกไอแนว obby หรือว่าเกมยิงปืนเนี่ยไม่ได้จริงๆครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมมาเล่นกันนะจะได้หัวร้อนเหมือนกัน <laughs> ขอตัวอย่างเดียวไม่ได้นะต้องเล่นด้วย